สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องปองปายแฟนคลับ เอฟ ซี ครับวันนี้ทำการแสดงที่อำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬพี่น้องครับเวทีเฮ้าตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับอ้าวขออนุญาตถ่ายคลิปหนึ่งคลิปให้พี่น้องดูนะครับวันนี้เรามาทำการแสดงอยู่ไกลเหลือเกินนะครับ สามร้อยสี่ร้อยโลพี่น้องเอ้ยขับรถเพื่อสิฮอดนะครับไปะเดี๋ยวพาเลาะเบิ่งบรรยากาศดาห้านหลังห้านพี่น้องครับตอนนี้จานลอยอยู่ทั้งหน้าเวทีนะครับเวทีเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตู้ลำพอกลำโพง ฟืนไฟนะครับขึ้นแล้วนะครับเนาะเอา เดี๋ยวขออนุญาตพาพี่น้องเบิ้งสะก่อนบาทนี่ว่างัน ว่างันไล่สดแล้วนะครับ บาทนี้ก็เลยสิพาพี่น้องเลาะเบิ้งสะก่อนนี่ครับสังกะสีเพิ่นกำลัง ติดตั้งสังกะสี นะครับ สวัสดีครับโอ้มาแล้วนักเอกอ่อน
ไอ้เขาหรอบอก
กินลูกชิ้นนี่ว่างันเอาอยู่บ่ กินลูกชิ้นแล้วก็เลยสวัสดีครับพระเอกอา
จ้าเดี๋ยวเห็นหน้าว่าจ้า
สุจา ป้าดสุภาพใส่แว่นตางามแต่แต่ละคนเออั
สวัสดีคร บ
อ้าวขวนมาอีกแล้วผู้หนึ่งพระเอกฟุก นำกลมากกันอีก
โอ้ย พวกนี้เดี๋ยวเห็นจ้าบ่
ไปหาไปเบื้องหลังห่านพาพี่น้องไปรอเบื้องหลังห่านก่อนมาฮอดมาฮอดแต่เมื่อใดนี่
เมื่อวานนี่แล้ว อาจารย์
มาหอดตะหมุสโอ้ตะมาหอดตะเหมือน
ป้าโทรแต่มืออื่นพุ่นนะแน่นอนแต่ว่า
มืออื่นจ้า มาหอดตะมืออื่น
อาจารย์ก็ว่านี่แล้วว่านี่ใส่แว่นตาสามคนนี่นั่งใต้สะพานลอยเลยนี่
โอ้เปิดหมวก
มื้อนี่แล้วเปิดหมวก
เพิ่นบ่
เออไปได้สิไปน้ำอยู่ดอกกันเปิดหมวกทั้งนี้สิไปเปิดดัก ไปเอาไปล้างห้านก่อน พาพี่น้องไป เบิ่งบรรยากาศหลังเวทีก่อนผู้ใดมาใส่อยู่จังไดเนี่ยนะครับมา มานำกันมานำกันพี่น้อง โอ้ขากหลายขากหลาย ลูกศิลบ่หัวหน้า ลูกศิลบ่เสียบเด้ อ่ะเอาเลยบ่เอายกให้เลยได้นี่ เออขอบคุณครับว่าสันเดี๋ยวขออนุญาต เข้าไปหลังเวทีก่อน อึ๊บ ลูกศิลลูกศิลเอาให้ทีมงานสังกะสีมันกินน้ำเอาเลยครับกินเลยครับขอบคุณครับ ครับผม ลูกศิลย่ายปวง นะครับ นี่มองจอดรถเน่าอันนี้รถสังกะสี นะครับ นี่ลูกศิลอีกฐานหนึ่งของเสียออกนะครับจักผู้ใดเอาให้เดี๋ยวไปถามมันก่อนนะครับลูกศิลตัวนั้นให้ทีมงานสังกะสีแล้ว โอ้เครื่องปั่นเฮาอยู่น้ำกันเนาะนอนดมน้ำมันอยู่นี่แล้วเฮานี่ <laughs> นี่ อยู่กลางรถเครื่องปั่นพี่น้องวันนี้จัดร้อยจอดไว้นี่ละ นะครับหลังเวทีก็มีหลายคันอยู่รถใครบ้างไม่รู้ นะครับ หลังเวทีกะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคนสวยคนหล่อ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อืม หลังเวทีก็ทยอยทยอยกันเข้ามา ฮะ บ่เอาเอาไว้หันละผู้ใดอยากกินไหนเขามาเอาเนาะ ขอบคุณครับ อันนี้รถ ผู้ใดได้รถยายดอน รถพระเอกฟุกรถยายปวง เออ
ไม่ไม่ผู้ใดมาเนาะผู้เนาะ
พากันดังเฮ็ดดังสองคนนี่ <laughs> ลูกสิ้นเจ้าอยู่ท้ายรถ
โอ้ครับครับ
ลูกสิ้น
สวัสดีพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้องห้างช่องจานร้อยครับ
อีก ครับผมอันนี้ ถ่ายคลิป
โอ้เด้
ข่อยไล่สดบ่ได้กล้องมันมั่ว
โอ้
อืมกล้องข่อยห้างคักแล้ว <coughs> ข่อยถ่ายคลิปเอา พอได้ลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
ครับ
ลูกสิ้น ถาดหนึ่งของทีมตลกถาดหนึ่งของเจ้าส่วนตัว
พี่เติ้ลว่า
โอ้ย
ว้าแน่นอนใช่ปะ
โอ้ย
พี่เติ้ลเส้นเนี่ย
พี่น้องจันบ่อิ่มบ่เหรอ
อ่า
เส้นไหนครับเส้นไหนเด้อสามร้อยห้าสิบครับ
ครับ
มีชาติส่วนตัวอยู่เว้ย
เดี๋ยวไปถามยายพวงก่อนผู้ใดเอาให้
เออ แม่นแม่น
เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน
ครับ
อ่ะ เพิ่นไล่สดอยู่พี่น้องนะครับจานตุ้มกับเสียออก พี่ครับรถบัสจอดอยู่พี่ อาจารย์ร้อยเขาไปหลังเวทีก่อนบัสนี่ <coughs> อันนี้ก็จะเป็นร้านค้าร้านขายเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ทางนอกนี่ก็เป็นร้านค้าร้านขาย นะครับถ้าปุ่นกับมีไปอีกเวทีหนึ่งนะครับพี่น้องเวทีประกวด ของวัยรุ่นบ่อยู่ทางปุ่น เวทีอัน เห็นได้หน่อยนักเรียนเพิ่นมาสิประกวดเฮือไรบุนี่ นะครับหลังงานเฮาอยู่เพบัด นี่ยายปวง ของผู้ใดเนาะให้ลูกศิษย์ทีมงานตลกนี่เนาะยาย
อ่า พี่ พี่พี่เออพี่พี่สุวัสด์ ของของ
อ๋อ
ของมีเตเป็นพี่อัมสเตอร์ดัม
พี่สุวัฒน์เนาะโอเคครับอืม
เออ เออบอกผิดคน
โอเคครับขอบคุณครับพี่สุวัฒน์นะครับผมใกล้สิเบิดแล้วพี่น้องป้าดโถคือโหดแต่ว่า อ้าวสวัสดีค่ะน้องเอิญ
ไม่เดี๋ยวค่ะ
อ่ามาครบหรือยังทีมงานดาวไก่น้อยเรา
มาครบแล้วค่ะมาเพิ่มอีกหีนึ่งคน
พอด คุณพี่ คุณพี่สมเกียรติแกเอาเสื้อบักหน้าหลาให้มีใครบ้างไปเดี๋ยวไปเอาเสื้อกันก่อน เอาเสื้อเอาเสื้อใช่
ใครรู้บ่ค่ะ เอาลูกอะไรบ่ค่ะ
ดาวดาวลูกไก่ไงลูกไก่กี่คนได้หมดเลย
พ่อสมเกียรตินะคะ
ห้าตัวห้าตัว
ขอบคุณมากมากค่ะ
ดาวดาวยังก่อน
ดาวลูกไก่ค่ะ
อันดาวใกล้เถาว่าได้บ่
บ่ได้บ่ได้จ้าดาวดาวอันดาว
ดาวไก่เถ่าสามคนก็บ่ได้
ดาวดาวไทยไก่เท่าเนี่ยบ่ได้เนี่ย
น้องมานะไหนถาม
น้องมานะเหรอ
น้องใครใครชื่อมานะ
เอาก็มานะเราไงปลาลูกข้อไง แต่ก่อนไง
มานะ
มานะพอสอนอ
ก็นั่นแหละเราไม่ได้อยู่สอนอแหม
ก็นั่นแหละแล้วเขาถามทำ
เออเขาซื้อลูกชิ้นให้
เขากะนึกว่าแม่ยวน
อืม ใช่ล่ะเฮ้าไปดวงเสือให้น้องเอินก่อนเอาน้องเอินรับตอนเลยคนแรกเลย
มาใช้ทางไหนคะ
นี่นี่รถรถพ่ออยู่นี่ลูกมา อ้าวพระเอกเต้มาแล้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยวเสื้อให้น้องเอินก่อน
ให้ยิ้มแล้วแบบ
เอาเลยตัวหนึ่งมันมีไซส์ เอ็ม กับไซส์ เอส เอาไซส์ไหน
ไซส์ เอ็ม ค่ะ
โอเค
ไซส์ เอ ใส่ไม่ได้หนูอ้วนแล้ว
เอาเหรอ
ขอบคุณคุณพ่อสมเกียรตินะคะสำหรับเสื้อบักหน้าหลานะ
ครับ บักหน้าล่ะ
พ่อพ่อแม่ท่านใดอยากสนับสนุนนะคะ
<coughs>
ก็สามารถ
หมดแล้ว เหลืออยู่สองตัวสุดท้ายท้ายสุด
เอาไปแล้วรอดนาค่ะรอดนา
อืม จ้า น้องไหนน้องไหนอยู่กับใครน้องไหนฝากใคร
น้องไนท์วานิลาค่ะ อยู่กับสตางค์ค่ะส่วนมาก
เหรอ โอเคเดี๋ยวฝากสตางค์ไว้เนาะ ไปโอเคโลกโอเคครับน้องเอิญรับไปแล้วหนึ่งตัวครับเสือบักดาลาจัดร้อยต่อไปสิหา
ขอบคุณค่ะ
คนต่อไปก่อนบัดนี่ตามหาน้อง น้องๆดาวไก่ดาวลูกไก่ ไปย่างเข้ามาทางหลังเวทีมานำหาน้องๆดาวลูกไก่ อยู่ไสแน่ผู้ใดอยู่ไสแน่ดาวลูกไก่ ทางไหนแน่เนาะ ไม่ใช่เจยตัวนี้ เอาเสือไปให้ดาวลูกไก่ก่อน หลังเวทีหลังเวที อยู่ใส่ดาวลูกไก่ลูกน้อยเฮาอยู่ใส่เนาะ ไม่หยังแหละ ผู้ใดเห็นดาวลูกไก่อยู่ทางไหนดาวลูกไก่นี่ ฮัลโหล โอ้พระเอกฟุกตัวนี้ปาดไปบอกไงเลย ตามหาดาวลูกไก่เพราะท่านเห็นอยู่ สุดแล้ว สุดแล้วสุดแล้ว สุดฟังเวทีฟังนี่แล้ว
นี่พี่วาโยน่ะ เนี่ย น้องส้ม พี่วาโยนี่
สุดแล้ว
พี่วาโยคือผู้ใด
ตามหาดาวไก่น้อยไม่เจอ
โอ้
แต่ค่ำๆค่อยว่ากัน
พี่วาโยเป็นหน้าตาจังได
บรรยากาศหลังห้านนะพี่น้องเด้อนะครับสดๆครับพี่น้องเก็บภาพบรรยากาศฝากพี่ต้อนน้องเฮา นะครับ นำหาดาวลูกไก่ นะครับ คนพี่สมเกียรตินะครับเพิ่นเมาเสือบังนาลาให้หาโต นะครับ ส่วน พี่ธนวัฒน์นะครับ นะครับก็ให้รางวัลน้ำใจมานะครับทีมตลก สี่คนหาคนเอาเดี๋ยวจังว่ากันตัวนั้น จะลอยกับบ่ได้ถ้าได้กดเงินออกมานะครับเดี๋ยวสิโอนให้เขาเอา นะครับอันนี้หลังเวทีฝั่งนี้ครับตัวเมเจอร์ ครับ โอ้ยางมาตั้งปีกับบ่เห็น อยู่ตั้งไหนเนาะเสียวเสียให้นี่เนาะ <laughs> มาตั้งปีกัน สองหนุ่มนี่ก็ยังไล่สดกันอยู่นี่อันนี้รถตู้แดนเซอร์ป่ะเนี่ย รถตู้แดนเซอร์เพิ่งเข้ามา สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับรถตู้แดนเซอร์ ไปนำหาต่อไปข้าจันบ่จบคลิปแต่แท้ขันบ่เห็น <laughs> เสียวเสียไปให้มันแล้วพี่น้องเอ้ย นะครับเพราะว่าอ้ายใจเพิ่นว่าฝากเสือให้ น้องๆลูกๆดาวลูกไก่ นะครับบ่เห็นตัวบ่แล้วได้บ่จบคลิปได้บ่นี่ โอ้ ตามหาไม่เจอแล้วฝากหน่อย ฝากน้องเอิญคนเดียวนี่แหละ
ไป
เดี๋ยวพ่อฝากก่อนนะลูก แป๊บหนึ่ง
พี่นันสวัสดีค่ะ
ตามหาไม่มีไม่เห็นน้องสตังค์
มาให้หอดหรือเปล่า
เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน ได้ยินว่าฮอดแล้วเด้ มามามาดูของของใครบ้าง
อ๋อเหมือนหนูเป็นนางแบบให้เลยตอนนี้
เป็นนางแบบให้เลยจ้ะ
คุณดีป่ะ
อ้าว อันนี้น้องสตางค์กับน้องไนท์ ใช่ไหมน้องไนท์เนี่ยน่าจะไซส์
น้องอายเหรอคะ
S น้องอายน้องอายใน S หรือ M
เอ็มค่ะ
M นะ อ่าน้องอาย ใครอีกคนนึง
หมดแล้ว
ไม่ใช่ห้าคนห้าตัว ห้าตัวเดี๋ยวลูก
สตังอายไนท์หนู
เอออีกตัวหนึ่ง
ใครอะ ถ้าองฟององฟองก็ไม่อยู่แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ หนึ่งสอง
สวัสดีค่ะ
ใครอีกนะอีกคนหนึ่งนะ
ใครวะ ใครอะพี่เขามันหาคนดิ
ห้าคนไง อาอาย
ไหนสตังหนูน้ำตาลเออแมน
ไหนสตางค์เออน้ำตาลไง อ้าวน้ำตาล เอ็มเหมือนกันโอเคครบนะ ขอบคุณพี่สมเกียรติครับโอเคครับ
พ่อสมเกียรติ
จบคลิปได้แล้วบัดนี้ <laughs> ฝากน้องเอิญคนเดียวเลยเนาะห้าสาว
หนูใส่หาตัวผู้เดียวเลยปะ
อ่าห้าสาวเอาไปเลยโอเค
ใส่ได้ไหมห้าตัวคนเดียว
ครับผมบ๊ายบายขอบคุณครับขอบคุณพี่สมเกียรติครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ